ก็มาแล้วนะครับสำหรับรายการขำๆ EP ที่ 13 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพาไปดูนะครับปั้นกาโร่แล้วก็ลงศึกดวลทวยเทพนะครับ
จึง
ครั้งแรกของกาโร่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 666 นั่นเองนะครับผมโอ้โห มาตรงนี้ครับเราก็มีการอัปเกรดครับเจ้ากาโร่นะครับแบบขั้นสุดยอดสะเดาเร้าใจนะครับเนื่องจากว่ากาโร่เนี่ยนะครับก็จะมี skill พิเศษขจัดดาวฮีโร่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ โอเคโหดมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตตัวของ skin มาใหม่นะครับแล้วก็จะมี skill ใหม่แล้วด้วยเราก็เลยมีการอัปเกรดแบบเบิ่มๆไปแล้วนี่ซ้ายมือสืบทอดนะครับปลดล็อกร่าง SNR บวกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้ากาโร่ของผมนั่นเองนะครับแล้วก่อนเริ่มกันก็ได้ฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับรุ่นนะครับขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคเพื่อนๆเรามีแผนการทำทีมกาโร่แบบนี้นะครับคือกาโร่เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะทำเป็น part 3อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่12เนี่ยจะมีแจก1ตัวนะครับ1ลูกแก้วนะครับหมายความว่าเราก็จะได้ลูกแก้วมาทำ part 3นะครับส่วนตัวของตราฮีโร่เนี่ยมีแจกเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับแล้วพอถ้ามันขาดอะไรเนี่ยเราไปเปิดตัวของ เหรียญนะครับที่เราดองเอาไว้สำหรับเหรียญฮีโร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดอีกทีหนึ่งนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวรีวิวภาพรวม อัปเดตกาโร่ status ปัจจุบันกันก่อนดีกว่านะครับมาตรงนี้ก็พลังอยู่ที่มัน7,900,000นะครับเกือบ2ล้านแล้วเกือบ8ล้านแล้วนะครับมี part 2นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวปลุกตื่นอันนี้เนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับเป็น3ดาวม่วงนะครับซึ่งอันนี้ขาดอยู่นะฮะซึ่งจริงเนี่ยเราอาจจะ ดันได้มากกว่านี้นะครับแต่จริงก็ดัน จริงๆผมมีตัวของอัศวินจักรกลที่เปิดเอาไว้นะครับแต่ว่ากาโร่เนี่ยยังไม่ได้ดันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะอันนี้ยังไม่ต้องรีบนะครับเราก็มีของค่อนข้างที่จะเยอะนะทั้งหีบเลือกนะทั้งตัวของอัศวินจักรกลที่ยังไม่ได้รีนะครับอันนี้ก็พลัง7,900,000นะครับแล้วก็ตัวแผ่นรักษาตรงนี้เราขาดอีก2รูที่เราไม่ได้ปลดนะครับจริงๆเราต้องปลดเราเดี๋ยวเราต้องไปรีของอัศวินจักรกลทิ้งเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ของอัศวินจักรกลแล้ว นะครับเราจะมาเน้นของกาโร่และเป็นหลักแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดยังไม่ได้ปลดอยู่นะครับส่วนชุดรากับตัวก็ปลดเรียบร้อยนะครับมาตรงนี้ก็ประมาณพลังประมาณ7,900,000นะครับส่วนที่เหลือครับตัวอุปกรณ์เนี่ยเรายังใส่เป็น2สีทองอยู่นะครับเป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับยังไม่ได้ ไปอัปเกรดเป็นของแดงนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดันนะครับตัวของ เงินน่ะมันมีไม่พอนะครับมันมีไม่พอเพราะว่าเราก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในส่วนของเงินนะตรงนี้ก็ดัน HP ได้เดี๋ยวค่อยดันตามหลังไปนะซึ่งชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นเสื้อโซนิกนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นโซนิก2อันเลยนะครับอันนี้คือเราดันเสื้อโซนิกได้เลยนะครับเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนตัวของเซตอัศวิน เซตของแฟลชประกายแสงเนี่ยที่เป็นเซตพลังไฟเนี่ยเรายังไม่ได้ดันนะครับเรายังเก็บทรัพยากรอยู่เพราะว่าผมอยากจะเน้นตัวของพลังไฟเนี่ยไว้ที่พวกแบบ สายพลังโจมตีนะครับสายพลังโจมตีมากกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดนะครับ โอเคครับแล้วก็พลัง7.9 ล้านครับเดี๋ยวพาไปเซิร์ชในทวยเทพล่าสุดนะครับเราก็ยังได้แชมป์อยู่นะครับสำหรับทวยเทพล่าสุดนะครับแต่ว่าคุณซันนี่ไม่ได้ลงเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้รู้กันว่า ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟในเกมเนี่ย มันอัปเดต patch มาเยอะมากๆนะครับในช่วงของก่อนที่ซีซั่น3จะมาในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ย GM เนี่ยอัปเดต patch เยอะมากจนแบบแม่งกิจกรรมมาล้นเลยแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอย่างไอ้พวกแบบโซนโชว์พวกฉากอะไรอย่างเงี้ย ฉากแบบแรปโยโยโยอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยฉากลำโพงฉากอะไร นะครับก็เนี่ยป่ะเป็นอย่างงี้แบบฉากลำโพงฉากดีเจฉากอะไรมันเยอะไปหมดอ่ะนะครับแล้วมันก็มีอะไรเต็มไปหมดในส่วนของฉากไม่พอมีการอัพไอตัวโหมดใหม่มาอีกไอโหมดตัวของศูนย์กลั่นอีกอ่ะมันก็มีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้เริ่มทำกันไปเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องเรียนรู้กันอีกทีนะฮะแล้วจริงๆคุณซันนี่เนี่ยพลังอยู่ที่ประมาณ38ล้านเท่ากับผมเลย นะครับไม่ได้ต่างผมเลยนะเท่ากันเลย88 38ล้านนะครับแต่คุณซันนี่ก็ไม่ได้ลงทวยเทพนะเพราะว่าเก็บแต้มมาแล้วแต้มมันไม่ขึ้นนะครับเพราะเกมมันบั๊กในช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวต้องรอรีวันนี้ก่อนนะครับแต่ผมก็ลุ้นเข้ามาได้เฉยเลยนะผมก็เก็บแต้มไป 3,000 กว่าๆแต่ว่าอยู่อันดับเนี่ยมันไม่อัปเดตนะอันดับมันอัปเดตอยู่ที่ประมาณอันดับตอนแรกมันอันดับอยู่ที่ประมาณอันดับ20อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่คิดว่าทวยเทพรอบนี้จะอยู่กาโร่น่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันบั๊กแต่สุดท้ายแล้วนะผมเข้ามาได้นะครับซึ่งก็ไปชนกับ top เซิร์ฟคนอื่นนะอย่างพวกคนเวียดนามนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าแต่ละรอบเนี่ยยังไงบ้างซึ่งID ลิลินเนี่ยก็น่าจะไม่มาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันบั๊กอะเก็บคะแนนแต้มบั๊กแล้วผมหลุดมาได้คนเดียวมั้ง ในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบตัว top เนี่ยผมน่าจะหลุดมาได้แค่คนเดียวปะหลุดมาได้ปะที่เหลือเป็นเซิร์ฟใหม่หมดเลยนะใครก็ไม่รู้นะมูหลานเลยก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็เดลโอเดลนี่ก็ FC จัดเจครับโอ้อันนี้ สุลต่านคนไทยนะครับอันนี้จากเซิร์ฟเวอร์รู้สึกว่าจะเป็น665หรือเปล่านะครับน่าจะเข้ามานะครับแล้วก็เวียดนามคลายอันนี้12ล้านนะครับก็เข้ามาโดมะเข้ามาโอเค อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะเนี่ยเห็น FC คุณชัดเจนแต่ครั้งก่อนแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ไข่ตุ๋นมาตรงนี้โอ้น้อง แหมมาเจอพี่มาเจอกาโร่พี่เซิงเขาให้เนี่ยตรงเนี้ยนะพลัง5ล้านเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ โอ้โหคือเซิร์ฟเรานี่เข้าหน่อยมากเลยในพลัง7ล้านอ่ะเดี๋ยวผมขอไปพาไปดู แมตช์ที่มันตึงๆหน่อยละกันมีแค่รอบชิงนะน่าจะตึงแล้วน่าจะเดลนะ กับเดลน่าจะตึงสุดแหละนะครับที่เหลือก็8ล้านไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับมาตรงนี้ เดี๋ยวเราขอกดสักแบบรอบละ8เจอกับพลัง8ล้านสักรอบ2รอบก่อนละกันนะครับเอา7ล้านก่อนโอเคมา จังหวะนี้ครับเดี๋ยวไปดูว่ากาโร่จะเซิงโหดขนาดไหนครับใน meta นี้นะฮะซึ่งกาโร่เนี่ยผมเอาไปใส่ไว้อยู่ด้านหน้านะครับกับตัวของเด็กดอกด้วย นะเราเน้นที่กาโร่เลยนะครับอยากให้โอ้โหหายหมดเลยมึง หายทั้งแถบเลยฮัลโหล กาโร่ได้เซิงปะเนี่ยโอ้ได้เซิงกาโร่เองมาจังหวะนี้หมัดสายน้ำทลายหินปากมันนี่โอ้โห95ล้านครับ โอ้โหดอกนี่ครับโดนฮาคิราชันของพิกกอตเข้าไปนะสะดุ้งเลยครับพลังห่างกันเยอะเกินโอเคแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับดวงดี8 8 8 8 8นะน้องดวงดีนะน้องชายมีกาโร่เหมือนกันนะครับสำหรับน้องดวงดี แต่ว่าเจอฮาคิราชันทีมพี่ไปนี่น่าจะสะดุ้งอยู่นะนี่ไงล่ะฮาคิราชันไม่มีคอแบบนี้ก็สวยดิ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหฮาคิราชัน1วิแตกอีกแล้วครับ นะคุณซันนี่ไม่ได้มาลงนะไม่มีตึงๆเลยนะตรงนี้ โอเคจังหวะนี้ครับลำมวยจีนมาจังหวะนี้ต่อยหน้ามาปัง76ล้านครับโอ้โห76ล้าน damage นะ แล้วโดน trade คืนกลับมาบ้างกาโร่ต่อยปังมันนี่โอ้โห13ล้านนะเราต่อย1 target 76ล้านนะครับก็นี่จะแรงจัดแรงจริงเนี่ย โอเคครับต่อมาแล้วก็รอบชิงชนะเลิศครับเจอกับน้องเดลนะมาตรงนี้ก็โอเคพลัง20ล้านเนี่ยถือว่า เดือดกันอยู่นะสำหรับรอบนี้นะครับ โอเคมาตรงนี้เราเปิดก่อนเหมือนเดิมนะฮะซึ่งกาโร่เราเนี่ยอยู่แถวหน้านะครับให้มาต่อยก่อนอยู่แล้วนะส่วนน้องเดลเนี่ยแกเล่นเป็นความไอตัวของเกลวินเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็กาโร่กับพิกกอตอยู่ด้านหน้านะครับโอ้โหเอาพิกกอตไปยืนหน้านะเพราะว่ากะจะใช้ย่ำกระหม่อมก่อนนะครับจะได้มีกัดกรอดรอบต่อไปนะครับแต่ว่ากาโร่เซิร์ฟมา6 target ต่อยมาแบบเต็มๆแบบเน้นๆแบบดิจิตอลปึ๊บมาโอ้โห380ล้านครับ เรียบร้อยกับหมัดเดียวหายทั้งแผงเลยครับสำหรับกาโร่เรานะต่อยไปหายทั้งแผงเลยนะ ไม่ต้องสืบครับจังหวะนี้รับจบเลยสำหรับกาโร่ นะโน1ของเซิร์ฟเวอร์โหโหนะครับ มาตรงนี้เอ้ยอาจจะโน2นี่ว่าไม่ใช่โน1โน2ครับเพราะว่าคุณซันนี่พลังเยอะสุดนะคุณซันนี่พลังกาโร่เนี่ยปลดพลังเยอะสุดนะปลดของแดงมานะครับพลังเยอะสุดเลย มาจังหวะนี้โดนต่อยคืนกลับมาบ้างโอ้โหต้องบอกว่ากาโร่โน2ของเซิร์ฟเวอร์โหนะครับหมัดเดียวนี่โอ้โหไปสวรรค์นะท่านผู้ชม ในอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์665นะครับโอ้โหดูอะ แหมความแรงมันช่างสะเดาเร้าใจซะจริงๆครับ damage ต่อยมา300ล้านครับแล้วจังหวะนี้ trade คืนกลับมาทางฝั่งอาชูราคาบุโตะโอ้โห trade คืนมาบ้าง ไม่เหลือนะครับจังหวะนี้ครับแล้วมาต่อใน phase ที่2ครับกาโร่เซิร์งกันกระจุยกระจายครับแล้วก็เตะหน้ามาตรงนี้ไม่รู้ว่า turn ไหนเนี่ยกาโร่ของเดลจะแตกนะครับแล้วโดนต่อยคืนกลับมาบ้างกาโร่เรานะยังโล่2อยู่เลยครับจังหวะนี้แล้วก็มาครับเด็กดอกปาชิบะบอมไป ปาชิบะบอมมาแล้วก็ phase ที่2ครับมาโดน stun โดนสะท้อนครับโล่ขึ้นกันไปแล้วครับแล้วกาโร่เราก็ตีไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ มาครับกาโร่เซิง เซิงหมัดต่อไปปึ๊บมาหู130 ล้านครับ130 ล้าน2 target นะครับแต่ว่ากาโร่ของเดลยังยืนได้อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับกาโร่เนี่ยยืนยาวๆนะต่อให้โล่จะจางก็ยังใช้เวลาระยะเวลายืนได้ยาวอยู่นะครับแล้วตรงนี้เราอาจต้องไปดันของเพิ่มมาโอ้โหของแดงเรายังไม่ได้ปลดนะเราไปปลดของแดงก่อนมาจังหวะนี้ครับอาชูราคาบุโตะครับไล่ต่อยมาปึ๊บปากมันนี่โอ้โห41 ล้านครับ41 ล้าน damage ครับตรงนี้ยังยืนได้อยู่นะทางฝั่งกาโร่นี่ยังไม่ได้เข้าเนื้อนะครับมีหลายชีวิตนะ ตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะมีหลายชีวิตพอสมควรนะครับแล้วก็ดูดมาพิกก็ดูดแล้วก็กระทืบหน้ามันตรงนี้9 ล้าน damage นะครับจังหวะนี้ นะ9 ล้านแล้วโดนกัดกร่อนแบบนี้โอ้โหกัดกร่อนมันรวบเน้นๆนะ แล้วมาตรงนี้ครับโอ้โห แบบแน่นๆนะครับจังหวะนี้ต่อยคืนกลับมาบ้างหนึ่งที มาดอกนี้ครับต่อยคืนกลับมาบ้าง แล้วก็ phase นี้ครับไล่เตะหน้ามามาโอ้โหกาโร่โดนเตะหน้าครับเปิดมาก่อน กาโร่ผมเนี่ยโล่ยังแบบ แข็งๆอยู่เลยนะครับยังต่อยไม่เข้าเนี่ย มา phase นี้โอ้โหแล้วพี่ก๊อตก็กัดก่อนค่อนข้างที่จะแรงครับแล้วกาโร่หมัดนี้เท่าไหร่ครับมาปึ๊บมาโอ้โห129 ล้านครับ damage เหมือนเดิมนะประมาณ129 ล้าน damage ครับที่ damage ที่เราทำได้นะ120 ล้าน110 ล้าน100 ล้านนะครับ damage ประมาณนี้ครับแล้วก็กาโร่อีกฝั่งนึงต่อยขึ้นกลับมาบ้างโอ้โหของไม่น่าใส่มาเยอะนะ ของของเดลน่าจะน้อยพอสมควรนะครับเพราะเดลน่าจะต่อยประมาณไม่ถึง10 ล้าน20 ล้านเนี่ยน่าจะของไม่ได้อัดของกาโร่นะ น่าจะไปโฟกัสที่อาชูราคาบุโตะมากกว่านะครับเพราะว่าของอาชูราคาบุโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อยแรงพอสมควรนะครับ เนี่ยอาชูราคาบุโตะต่อยมาดอกนี้บังนะโอ้โห27 ล้านนะสังเกตดูว่าอาชูราคาบุโตะเนี่ย damage แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวของกาโร่เนี่ย damage ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ครับน่าจะ เปิดเอามายืนนิ่งๆยังไม่ได้ทำของนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมาดอกนี้พิกก๊อตมาดูดแล้วก็ยำกระหม่อมไปหนึ่งดอกโอ้โหยำกระหม่อมไปหนึ่งดอกยืนยาวๆนะกาโร่ meta นี้นะครับ phase 3แล้วก็ยังไม่จบนะตัวอาชูราคาบุโตะก็ยืนยิ้มอยู่ด้านหลังนะครับโอ้โหหยีฟันยืนยิ้มอาชูราคาบุโตะเราเนี่ยเหลืออยู่คูณ2นะครับแล้วก็โดนกัดกร่อนไปเต็มๆมาแล้วดอกนี้ มาแล้วโอ้โห134 ล้านนะครับโอ้โหประมาณนี้เลยนะ phase ที่4แล้วนะครับก็น่าจะนัวๆถึง phase 5 phase 6นะครับ นะใน meta นี้น่าจะประมาณนี้แหละครับ phase 5 phase 6นะยืนยาวๆแล้วก็ไล่ต่อยไปนะให้กาโร่รับจบนะครับกาโร่แต่ละฝั่งก็ทำหน้าที่รับจบนะแล้วนี่แบบเลือดเหลือก็ผีกเดียวครับยังไม่ร่วงนะแล้วก็อาชูราคาบุโตะเราต่อยคืนกลับมามั่ง52 ล้านครับยังไม่ตายครับ โอ้โหดอกงี้ครับยังไม่ตายนะท่านผู้ชมแล้วก็โดน trade คืนกลับไป ไม่เข้านะครับต้นท้อนแตกเลยเรียบร้อยครับอาชูราคาบุโตะของทางฝั่งเดลแตกไปแล้วครับอาชูราคาบุโตะของเรานี่ยังไม่ตายสักหนึ่งชีวิตครับ มานี้เหลือแค่กาโร่ยืนขาแข็งอยู่ตัวเดียวครับ phase ที่ 4 แล้ว กำลังจะเข้า phase ที่ 5 นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมจะจบแบบไหนอะไรยังไงครับในตอนที่กาโร่โดนต่อยครับท่านผู้ชมครับโดนต่อยมาจังหวะนี้1 target ปึ้งมาโอ้โห65 ล้านครับ แม่แล้วเลือดก็กลับมาเต็มอีกแล้วนะครับใน meta นี้นะ ต่อยมาทีเลือดก็เต็มครับแล้ว trade คืนกลับมาปั๊มโอ้โหไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับ มาตรงนี้โอ้โหไล่ต่อยมาไม่รู้มีกี่ชีวิตได้กาโร่9ชีวิตหรือเปล่า ปั๊มมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อย53 ล้านครับโอ้โหแม่งเลือดลดไปถึงมิดหลอดแล้วก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้โหตายยากตายเย็นจริงๆครับจังหวะนี้ครับโอ้โหดูฮะ ตายยากมาก นะครับแล้วมาที่ phase ที่ 6 แล้วครับกาโร่นี่ยืนเป็นตอไม้ครับใครนี่ปั๊มต่อยมาโอ้โหยังไม่ตายครับใครที่เล่นศึกดวลฮีโร่หรือว่าเล่นแบบ ดันด่านพระจันทร์ฮีโร่เนี่ยไม่แบบสู้ไม่ผ่านเนี่ย นะฮะกาโร่เนี่ยรับจบแน่นอนนะครับสังเกตดูว่าตอนนี้ นะฮะ damage นี่โอ้โหต่อยกันแบบยืนยาวๆนะครับ ขออนุญาตกดข้ามกันไปนะฮะก็เป็น แชมป์นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ใน EP ที่ 13 ด้วยนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกตัวของกาโร่ร่าง SNR บวกเพื่อที่มาทำให้กาโร่เราเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวกาโร่แล้วก็การลงสู่ดวงทวยเทพครับในเซิร์ฟเวอร์ 6 ด้วยนะครับจริงๆอยากจะไปดูพาไปดูเซิร์ฟเวอร์ 484 นะครับที่เป็น ID หลักนะ ID โซเนี่ยจริงๆก็ บอกว่ามัน bug นะครับพอมัน bug แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้ารอบเลยครับไม่ได้เข้ารอบการแข่งขันในศึกดวลทวยเทพสำหรับตัวพลัง 90 ล้านนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาดูอีกทีในอาทิตย์หน้านะน่าจะมาพร้อมกับ One Punch Man ซีซั่น3นะครับที่มีเข้ามาด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์นะครับกิจกรรมแจกของรางวัลแจกโค้ดนะฮะในช่วงวัน จันทร์ที่ 13 นะน่าจะวันจันทร์ที่ 13 นะ GM น่าจะส่งโค้ดมาให้ผมไลฟ์แล้วก็แจกกันนะครับก็เดี๋ยวมาเตือนมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันต้อนรับซีซั่น3อีกทีนึงนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับกาโร่สวัสดีครับ